เริ่มต้นที่อะไรครับ1,190 บาท เป็น master เมื่อเป็น master แล้วนะครับนำ task หรือว่านำการตลาดของบริษัท ไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลต่างๆ เมื่อมีคนสนใจเข้ามาเป็น master ได้เงินเท่าไหร่ครับ500จำได้ใช่ปะนะครับ จากนั้นได้เหรียญฟรีเท่าไหร่ครับ250 เหรียญ ทีนี้มันเกิดคำถามครับ หลายคนถามมานะครับ มีทั้งคนที่รู้เรื่องคริปโตเคอเรนซีนะครับ มีทั้งคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องเรื่องนี้นะครับ ถามว่าแจกเหรียญแบบนี้เนี่ยทำไมถึงต้องแจกให้กับคนทำงาน เราสังเกตเห็นเพราะว่าปกติในการแจกเหรียญทั่วไป มันทุกๆการตลาดของการทำเหรียญออกมา สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดคนที่เคยเจอนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะ airdrop เหรียญให้กับคนจำนวนมหาศาล เพื่อถือครองเหรียญถูกต้องไหมครับ คำถามไอ้นะ คนที่ได้รับเหรียญไปนั้นน่ะเขารู้ไหมครับว่าเหรียญมันทำอะไรได้ เขาเป็นใครอะครับ เขาเป็นใครก็ไม่รู้ที่สนใจเหรียญถูกต้องไหมฮะ เมื่อเหรียญมันมีราคาทุกคนทำยังไงครับ ขาย ถ้าแจกเหรียญให้กับคนล้านคนที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจเลยนะครับ แจกให้ไปครับเนี่ย แจกไปครับคนละ150เหรียญ นะครับแจกให้คนล้านคนครับ150ล้านเหรียญ แจกไปเสร็จปุ๊บทุกคนทำอะไรครับ ขาย ราคาดีทุกคนแห่ขายเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ แน่นอนครับ จากนั้นเหรียญเป็นไงครับ เหรียญหายไปแล้วถูกไหมฮะเหรียญหายไปแล้ว แสดงว่าครับส่วนใหญ่แล้วเหรียญที่เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ จะไม่ได้มีธุรกิจรองรับ นะครับเขาไม่ได้มีการวางแผนในการนำธุรกิจมารองรับ แต่ทำเหรียญขึ้นมาเพื่อเก็งกำไร เหรียญนั้นจะทำมูลค่าได้อย่างเดียวคือการถือเพื่อเก็งกำไรหรือการเทรดในตลาด นะครับ เมื่อไม่มี business มารองรับที่ชัดเจน เหรียญเมื่อขึ้นไปถึงจุดหนึ่งแล้ว มันก็จะลงมานะเป็นกลไกของเศรษฐกิจของเหรียญโดยปกติ Selection ครับ เราแจกเหรียญทั้งหมด 150,000 คน ให้ถือครองเหรียญครับคำถามนะ ถ้าทุกคนในนี้คือ1 ใน 150,000อยากให้เหรียญราคา1 บาท 30 บาทหรือ100ครับ เราอยากให้เหรียญเท่าไหร่ฮะ100แต่ทุกคนในห้องนี้คือคนที่ทำงานถูกต้องปะ เป็น1 ใน 150,000 คน ถูกไหมฮะ ทุกคนคือคนที่ทำงานทุกคนเป็นนักธุรกิจถูกไหมฮะทุกคนเป็นสมาชิก ทุกคนเป็นตัวแทน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแพลตฟอร์ม Selection คือแพลตฟอร์มทำอะไร ถ้าอยากได้100ครับ100,000 คนเนี่ยช่วยทำการตลาดได้ไหมครับ ได้ปะช่วยบริษัททำการตลาดได้ปะถ้า150,000 คนทำ task หรือการตลาดที่พี่เอกพูดนะครับนำสื่อโซเชียลต่างๆ แบนเนอร์ต่างๆนะครับรูปภาพต่างๆ สื่อต่างๆวิดีโอคอนเทนต์ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับนำไปโพสต์ตาม Facebook IG TikTok หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่บริษัทกำหนดและวางแผนเอาไว้ให้ จากทีมการตลาดมืออาชีพ ที่เขาดูแล้วครับว่าลงตรงไหนโพสต์อะไรแล้วจะได้ลูกค้าเข้ามา โพสต์อะไรแล้วจะได้กระแสเข้ามา จากนั้นครับทุกคน 150,000 คนนำไปโพสต์พร้อมกันทำได้ป่ะครับ ถ้าทำได้เราคิดว่า 150,000 คน ถ้าตีว่าเพื่อนเราเองเนี่ยดูหน้าเฟซตัวเองนะ มีเพื่อนสัก1,000 คนพอได้ไหมเฉลี่ยสัก1,000 คนพอได้ปะแสดงว่าจะมีคนเห็นเท่าไหร่ครับ150 ล้าน 150 ล้านคนที่เห็นโพสต์เนี้ยเราว่าสินค้านั้นดังไหมครับ ดังปะถ้าดังแล้วสิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับคิดครับ เราจะดูดอะไรครับดูด partner ถูกปะครับดูด partner ดูดคนสนใจ เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเราทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างมหาศาลจริงปะ แล้วพอคนเข้ามาแล้วปุ๊บจาก150,000ขยับขึ้นไหมครับ300,000 500,000ล้านหนึ่งแสดงว่าถ้าล้านคนโพสต์พร้อมกันแบบเมื่อกี้ดังขึ้นกว่าเดิมไหม ดังขึ้นกว่าเดิมแล้วนึกภาพนะครับทำไม partner ต่างประเทศถึงอยากเข้ามา ถ้าเรามีคนไทยที่พร้อมโพสต์สินค้าหรือโพสต์ธุรกิจของต่างประเทศล้านคน โพสต์พร้อมๆกันเราคิดว่าต่างประเทศอยากจะเข้ามาที่ไทยไหม อยากจะเข้ามาในแพลตฟอร์มเราปะนี่แหละครับง่ายๆครับเมื่อเรามีคนแล้วและคนทุกคนเข้าใจธุรกิจของ Selection ว่า Selection คืออะไร และทุกคนพร้อมใจกระทำ task มันจะเกิดอะไรครับ power marketing คือรูปแบบ marketing รูปแบบใหญ่ก้อนโตเขาเรียกว่า momentum นะครับที่ทุ่มเข้าไปพร้อมโปรโมทสินค้านั้นหรือธุรกิจนั้นให้ดังทันทีตั้งแต่วันแรกๆเลยที่เปิดธุรกิจขึ้นมา ดังนั้นแสดงว่าวันนี้แบรนด์ใหม่เปิดมาปุ๊บคนล้านคนโพสพร้อมกันแบรนด์นั้นเป็นที่รู้จักไหมครับ ที่เหลือแล้วครับขึ้นอยู่กับการตลาดและคุณภาพของสินค้าว่าจะไปต่อให้ดีแค่ไหนถูกต้องปะเมื่อดึงดูดเข้ามาแล้วส่งผลต่ออะไรครับส่งผลต่อเศรษฐกิจของเหรียญ เพราะอะไรครับ partner เข้ามานำเหรียญ JAYA ไปใช้ โรงพยาบาลเข้ามาโรงแรมเข้ามาธุรกิจต่างประเทศเข้ามาและทุกคนใช้เหรียญ JAYA ทั้งหมดคิดว่าเหรียญ JAYA จะขึ้นไหมครับ เหรียญขึ้นไม่ได้อยู่ที่คนในถือเหรียญเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่าเหรียญเราไปสร้างประโยชน์อะไรกับคนข้างนอกได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองครับ ถ้าเหรียญเรามันไปอยู่ในธุรกิจอื่นๆข้างนอกได้อีกเยอะแยะมากมาย นะครับนั่นแปลว่าคนจะถือครองเหรียญเราเยอะมหาศาลมากกว่าคนข้างในนี้ ถูกปะส่งผลทำให้เหรียญมันค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเมื่อสมาชิกของเราถูกไหมฮะที่เริ่มต้นมาค่อยๆขายเหรียญในจุดที่ตัวเองพอใจ90 บาท70 บาท100 บาท150จะขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัวเราพอใจแต่ค่อยๆทำไปเรื่อยแต่มันมีแต่นะ อันนี้เราทำเพื่อให้เหรียญมันขึ้นถูกต้องไหม ทุกคนเป็นคนกำหนดอยู่แล้วว่าจะให้ราคาเหรียญเท่าไหร่สมาชิกทุกคนเป็นคนกำหนดบริษัทมีหน้าที่ปล่อยการตลาดปล่อย task ดิว partner ธุรกิจเข้ามาแต่ทำยังไงล่ะครับถ้าวันนี้เหรียญน่ะมันขึ้นปุ๊บแล้วขายทิ้งเลยได้เงินมาก้อนเดียวอยากจะได้เงินแบบมากขึ้นกว่าเดิมนะ อยากปะวันนี้เรามีโอกาสดีที่สุดเพราะอะไรครับเพราะว่าทุกคนเป็นคนที่ได้รับเหรียญฟรี ถูกปะไม่มีใครได้เหรียญฟรีนะครับคนไหนมาขอซื้อเราล้านสองล้านเราไม่ได้ขายนะฮะไม่มีเปิดขายเลยไม่เคยขายให้ใครแม้กระทั่งสมาชิกเองจะขอซื้อเราก็ไม่ได้ขาย แต่เราแจกอย่างเดียว นะครับแต่แจกให้กับคนที่ทำงานเท่านั้น ทีนี้เหรียญมันได้มาแล้วครับทำยังไงถึงจะทำการต่อยอดได้อีก นอกจากว่าราคามันขึ้นแล้วทำยังไงให้เหรียญมันเพิ่มมูลค่าได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะหลายๆ คนถามไปว่า วันนี้เหรียญแจกฟรีแล้วอ่ะ ถ้ามันจบมีนาแล้วอ่ะจะเอาเหรียญมาจากไหน นี่ไง เตรียมไว้ให้แล้ว แต่เตรียมไว้สำหรับคนที่เป็นคนทำงานในรุ่นบุกเบิกนะ ต้องใช้คำนี้นะครับ เป็นเครื่องผลิตเงินผลิตเหรียญให้เราอีก เราสามารถนำเหรียญมาลงทุนครับ ในสินทรัพย์ดิจิตอล NFT ได้ สมมุติว่าเรากำลังจะเปิดเกมขึ้นมาหนึ่งเกม ยกตัวอย่างว่ามันคือเกมฟาร์มแล้วกัน เกมนะครับ เมื่อเหรียญเรา JAYA Coin เข้ากระดานหรือทำการเปิดในระบบ Smart Contract เหรียญเราคนทั่วโลกจะมองเห็นพร้อมกัน ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ โอเคนะ Smart Contract หรือว่าบล็อกเชนนะครับ มันจะอยู่ในแพลตฟอร์มที่ทุกคนเห็นทั่วโลกนะครับ ทุกคนจะรู้หมดเลยครับว่าเหรียญ JAYA Coin คือเหรียญอะไร ทุกคนจะเห็น white paper ของเหรียญได้นะครับทุกคนทั่วโลกจะเห็นพร้อมๆกัน ดังนั้นวันนี้ครับจะทำยังไงเพื่อให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้ามาใช้แพลตฟอร์มมาได้ด้วย เราก็ได้ดีไซน์ไว้ครับว่า ตอนนี้คนกำลังให้ความสนใจกับเกม มากๆ แต่เกมของเราจะไม่ใช่เกมที่ทำขึ้นมาเพื่อที่ ปั่นเหรียญปั่นราคา แต่เกมของเราต้องทำเกมที่สามารถรับรองกับแพลตฟอร์ม e-commerce ของเราได้ มันต้องสามารถ merge กันได้ มันต้องสามารถลิงก์กันได้ในทุกๆสิ่ง นะครับ ทีนี้ทำยังไงฮะ ถ้าวันนี้เราได้เหรียญมาฟรีๆ150,000เหรียญอ่ะ150 ล้านเหรียญที่เมื่อกี้พูดไปถูกต้องไหมฮะ ใน150,000คน นึกภาพตามไหมนะ เรามีคนทั้งหมด150,000คนที่ถือครองเหรียญถูกต้องไหมครับ ถ้าวันนี้ไอซ์บอกว่าไอซ์จะมีที่ดินขาย เป็นที่ดินใน NFT เป็นที่ดิน NFT นะ ที่อยู่ในนะครับเกมฟาร์ม ซึ่งที่ดินนี้มีหน้าที่อะไรนะครับ ทุกคนในห้องคือ1 user ที่เป็นเหมือน1ตัวละครในเกมเกมหนึ่ง ชื่อว่าเกมฟาร์ม ยกตัวอย่างนะว่าเกมฟาร์ม ทุกคนคือชาวสวนครับ จะมองตัวเองนะจะมองตัวเองนะครับ ว่าทุกคนคือชาวสวนนะทีนี้ทุกคนจะมาปลูกผัก ปลูกพืชปลูกต้นไม้ต้องปลูกที่ที่ดินถูกต้องไหมครับ แต่วันนี้ในเกมมันจะไม่มีที่ดินครับ ในเกมจะไม่มีที่ดิน เราเลยเปิดขายที่ดินครับ ขึ้นมา แต่ที่ดินในเกมดันมีเพียงทั้งหมดแค่1,000แปลงครับ แต่มีคนทั้งหมด150,000คนครับ โอเคนะ150,000คนครับ แต่มีที่ดินเพียงแค่1,000แปลง แล้วก็ไม่ได้ขายเพิ่ม ยกตัวอย่างนะครับเนี่ยที่ดินนะ ทีนี้ครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อจำนวนคนที่ต้องการ มีมากกว่าทรัพย์สินที่มี ถูกไหมครับราคาจะขึ้นไหมครับ แล้วถามว่าคนไหนที่จะซื้อที่ดินตรงนี้ได้ครับ คือคนคนนี้ยกมือกันเต็มเลยนะฮะคือคนที่มีเหรียญจากการได้มาฟรีๆจากการทำการตลาดให้กับบริษัทณวันนี้ครับ เพราะที่ดินแปลงนี้เหล่านี้เราขายให้กับคนใน ไม่ได้ขายกับคนนอก ดังนั้นแสดงว่าครับเราขายให้กับคนที่มีเหรียญในมือตอนนี้ครับพอมีเหรียญปุ๊บได้โอกาสซื้อที่ดินทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับซื้อที่ดินมาทำไมคน150,000คนมีที่ดินอยู่แค่1,000 แปลง ทุกคนอยากจะเข้าไปเล่นเกมครับเพื่ออะไรครับเพื่อขุดเหรียญครับทุกคนต้องการไปขุดเหรียญครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับทุกคนต้องเข้าไปขุดเหรียญในที่ดินแต่ตัวเองไม่มีที่ดินทำไงครับต้องเช่าครับ ต้องเช่าใครครับ1,000 คนถูกต้องไหมครับที่มีที่ดิน1แปลงนะครับมีคนเช่าปลูกทั้งหมด 1,000 คน สมมติใน1วันนะครับตอน1คนสามารถปลูกผักได้วันละ100 ต้น ถ้าเราบอกว่าเราเก็บค่าเช่าครับ 10% จากผลผลิต100เท่ากับ10ถูกต้องไหมครับ แล้ววันนี้มีคนเช่าทั้งหมด 1,000 คนถูกต้องไหมฮะ 1,000 คนคูณ10เป็นเท่าไหร่ครับ 10,000 เราปลูกหรือยังครับ เราปล่อยเช่าเฉยๆได้มาเท่าไหร่ครับ 1,000ได้ 10,000ถูกต้องปะเราปล่อยเช่าเฉยๆได้มา 10,000ทำไมคนถึงต้องมาเช่าครับก็เขาต้องการขุด เขาต้องการขุดอยู่แล้วมันเป็นปกติที่เขาต้องทำอยู่แล้วแต่เขาไม่มีที่ให้ขุดต้องมาขุดที่ไหนครับที่ดินเรา เมื่อขุดที่ดินเราเราปล่อยเช่าครับ แล้วเราก็ได้ต้นมาฟรีๆครับสมมติได้ข้าวได้ผลผลิตมาฟรีๆครับ 10,000แล้วถ้าเราบอกว่า 10,000เนี่ย เหรียญเตรียมต่างไปนะสมมติตีไปสัก10 บาทพอคิดง่ายๆกลมๆแสดงว่าอะไรครับถ้าวันนี้มีคนปลูกได้วันละ100 ต้นเราเก็บ 10% เท่ากับวันละ10 ต้นมีคนมาปลูกกับเราในที่ดิน 1,000 คนต่อ1แปลง เราจะได้วันละ 10,000 ต้น 10,000 ต้นคูณเงิน10 บาทเท่ากับ 100,000 บาทนั่นคือเครื่องผลิตรายได้ให้กับเราครับจากเหรียญที่ได้มาฟรีๆนะครับ โอเคนะ โอเคครับต่อครับทีนี้มันจะมีต่อครับ เหรียญนะฮะไม่ได้ไปต่อมันไม่ได้มีแค่การที่ลงในเกมแต่มันยังสามารถไปต่อยอดอื่นๆได้นำJAYA Coin ที่ได้มาจากการขุดเหล่านี้ไปลงทุนในอีคอมเมิร์ซหมายความว่าอะไรหมายความว่าทำ OEM ทำสินค้าขึ้นมาก็ได้ครับ ที่กับโรงงานที่รับเหรียญเราครับเป็น partner ของเราผลิตสินค้าขึ้นมาและเอาไปทำการตลาด เพื่ออะไรครับเพื่อนำกลับมาขายในแพลตฟอร์มแลกมูลค่าแลกรายได้กลับมาอีกหนึ่งช่องทางกลายเป็นอะไรครับเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้า จากการที่ได้เหรียญฟรี ไปขุดและได้เหรียญกลับมาเอาเหรียญไปลงทุนทำแบรนด์เป็นของตัวเองกลายเป็นอะไรครับจากเหรียญฟรีๆกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ฟรีๆแต่ได้เงินไม่ฟรีนะครับเพราะรายได้มันจะเข้ามาจากการขายสินค้าจากทุกๆช่องทาง ต่อมาทำได้อีกครับดูนะนำไปลงทุนในโลกเสมือนจริงครับกับ partner ต่างๆเช่นเกษตรโรงแรมร้านอาหาร เกษตรคืออะไรครับยกตัวอย่างภาพนะ บางทีมันจะมีฟาร์มเกษตรที่เขาได้ MOU มาจากต่างประเทศรับซื้อผลผลิตแบบไม่อั้น นะครับการันตีราคาการันตีรายได้การันตีมหาศาลเลยนะครับทีนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเกษตรกร จะมีเพียงแค่ที่ดินแต่ไม่มีเงินทุน ถูกไหมฮะเขาก็เลยต้องเปิดมารับนายทุนเข้ามาร่วมลงทุนด้วยถูกต้องป่ะเคยเจอพวกนี้ใช่ไหม วันนี้ครับเรามีคนหนึ่งเรามีฟาร์มหนึ่งที่ได้ MOU ฉบับใหญ่มาเลย แล้วก็ติดต่อเป็น partner กับ Selection นะครับอยากจะให้อะไรครับอยากจะให้เหรียญ JAYA ครับร่วมลงทุนเป็นฟาร์มเป็น digital farm ครับ smart farm กับเขาซึ่งเราจะเห็นผลผลิตทุกวินาทีครับเปิดดูตอนไหนก็ได้ครับเห็นฟาร์มหมดเลยเปิดตรงไหนก็เห็นนะครับและเห็นผลผลิตแบบชัดเจนโดยที่ไม่มีการโกงกันเพราะอะไรครับเพราะเราเอา NFT มาเกี่ยวข้องเพราะฟาร์มนั้นมันจะเป็นฟาร์มในโลกเสมือนจริงที่เป็นสินทรัพย์ของเราเอง จากการที่นำ JAYA Coin ไปซื้อครับ ไปซื้อครับ และเมื่อขายได้ผลผลิตเหล่านั้นเมื่อขายได้จะถูก turn กำไรกลับคืนมาหาเรา จากเหรียญที่เราได้มาฟรีนะครับ แปลงเหรียญเพิ่มผลิตเหรียญเป็นมูลค่ามหาศาลได้เหรียญจำนวนเยอะขึ้นนำไปลงทุนในโลกเสมือนจริง และแปลงเป็นเงินกลับมาหาเรากลายเป็นอะไรครับกลายเป็น partner กับธุรกิจต่างๆเราจะสังเกตเห็นครับว่าบางครั้งมันจะมีประกาศว่าโรงแรมเปิดใหม่ เปิดขายห้องถูกไหมฮะเปิดขายโรงแรมเปิดขายบ้าน และปล่อยเช่าโดยโรงแรมเป็นคนดูแลเราจะเคยเจอธุรกิจแบบนี้ เราจะเอาเงินมาจากไหนครับก็เอามาจาก JAYA เนี่ยแหละครับที่มันมีมูลค่าที่เราเสกมันขึ้นมาที่เราขุดมันขึ้นมานะที่เราได้มาจากฟรีๆจากการที่เราทำงานนะตอนนี้และแปลงเป็นมูลค่ากลายเป็น partner โรงแรมต่างๆได้ร้านอาหารก็เหมือนกันครับร้านอาหารอยากจะขยายสาขาต้องใช้เงินป่ะฮะใช้เอาเงินจากไหนครับก็เอา JAYA Coin ไปร่วมลงทุนกับเขาครับ กลายเป็นอะไรครับเจ้าของร้านอาหารเปิดแฟรนไชส์ต่างๆได้จากเหรียญที่ได้มาจากการทำงานตอนนี้และเหรียญฟรีเพิ่มมูลค่าให้กับเราและนำไปลงทุนต่างๆได้มีอีกครับ นะครับ staking ครับกู้เป็นปล่อยกู้อันนี้มีการปล่อยกู้ซึ่งมันจะเป็นปล่อยในแพลตฟอร์มครับมันจะเป็นปล่อยในแพลตฟอร์มปล่อยกู้ไม่ใช่ไปอยู่ไปปล่อยกู้ยืมเงินไม่ใช่งั้นนะจริงๆมันคือการเราเอาไปเขาเรียกว่า stake ไว้ stake ไว้นะครับแล้วก็คนเรียกบางคนเรียกฟาร์มบางคนเรียกฟาร์มนะเอาไปฟาร์มไว้แล้วเหรียญมันจะเพิ่มมูลค่าคือปล่อยดอกนะครับคนจะเอาเหรียญเราไปทำอะไรครับไปเทรดไม่มีอะไรมากครับคนเอาเหรียญเราไปเทรดเอาไปใช้ เอาไปทำธุรกรรมของเขาต่างๆ แค่นั้นเองครับ ต่อมาก็คือ P2P ครับ ตั้งราคาโอนนะครับเพื่ออะไรครับลดปัญหาเรื่องค่าแก๊สอยากได้เงินเร็วๆนะครับอยากได้เงินทันทีเราก็ตั้งราคาได้นะครับมาทำได้หมดครับคลิกต่อเลยครับ โอเค ต่อมาครับ เป็นกองสนับสนุนครับสตาร์ทอัพใหม่ๆซึ่งมันมีในหนึ่งใน white paper ของบริษัทเช่นกัน นะครับ ก็คือเอาไปร่วมลงทุนสนับสนุนสตาร์ทอัพใหม่ๆ ที่เราเห็นว่ามันมีอนาคตนะครับ เราจะเปิดขึ้นมานะครับ สามารถเอาเหรียญ JAYA Coin มาร่วมลงทุนกับ partner คนนี้ได้นะ เราดูแล้วว่าเฮ้ย white paper เขาดีโอเคเขาเห็นด้วย เราก็แค่เอาเหรียญเรามาลงทุนกับเขา สามารถเอามาทำได้ครับ ต่อมาครับร่วมลงทุนกับธุรกิจอื่นๆครับได้เยอะแยะมากมาย มันมีหลายช่องทางที่ทำให้เราสามารถสร้างรายได้ให้เราได้อีก เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้ที่แอปบอกครับว่าเราโตมาจากพื้นฐานของ e-commerce เราสามารถ merge กับธุรกิจได้ทุกธุรกิจนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือเรามีคนครับ คนทำ marketing คนทำ task พร้อมกันทำไมคนถึงต้องทำ task วะเพราะ task ให้ NFT ครับ และ NFT เอาไปใช้ในเกมครับ ใช้ในการขุดเหรียญเมื่อกี้แหละ ที่เรากำลังขุดกันอยู่ครับ ทำไมคนถึงต้องทำเพราะทุกคนอยากได้ task แล้วต่างประเทศทำไมต้องทำทำไมต้องเข้ามาในแพลตฟอร์มเรา เพราะต่างประเทศไม่มีอีคอมเมิร์ซแบบเรา แต่เขาจะต้องเข้ามาทำ task ทำอีคอมเมิร์ซและนำเหรียญ NFT ไปใช้ในเกมของเขาเหมือนกัน นะครับไปใช้ในเกมของเขาเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ Digital Biosphere ที่เราทำนะครับสิ่งที่ไอ้กำลังจะบอกก็คือว่า วันนี้ครับถ้าเกิดเรามองภาพเดิมๆ จากการที่เราเคยขายสินค้าโดยปกติทั่วไป เราก็จะได้เงินแค่ช่องทางเดียว แต่ถ้าไม่ได้ว่าเปิดใจนะครับ เปิดใจจริงๆเนาะต้องใช้ว่าเปิดใจจริงๆในการที่แบบเอาความเป็นดิจิตอลเข้ามาในชีวิตอะนะครับเหมือนตอนที่เราเปิดใจยอมรับสมาร์ทโฟนนะครับ เมื่อก่อนก็คลิกไม่เป็นถูกป่ะยังใช้ปุ่มอยู่เลย ทุกวันนี้มีปุ่มป่ะ ไม่มีนะถูกป่ะเมื่อก่อน anti นะ ไม่มีปุ่ม ต้องมีปุ่มนะไม่ใช่ไม่เรียกว่าโทรศัพท์ อันนี้เรียกอะไรไม่รู้ ทุกวันนี้เป็นไงครับ ไปซื้อร้านไหนขอปุ่มหน่อยเขาด่านะ ถูกป่ะไม่มีแล้วนะแบบนี้ไม่มีปุ่มแล้วนะ ถูกป่ะนะครับคิดว่าคีย์บอร์ดไม่ใช่นะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าวันนี้เราไม่ยอมปรับตัวเอง เราไม่ทันนะครับ เราก็จะล้าหลัง เราก็เดินตามตลอดเวลา วันนี้สิ่งที่ Selection ทำครับ คือเรามองถึงอนาคต และทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้ แต่ที่ไอ้บอกครับลองนึกภาพตามนะ มันวนเป็นวงกลมเห็นปะ มันจะวนเป็นวงกลม นั่นหมายความว่าเริ่มต้นที่ e-commerce และไปจบอยู่ e-commerce นะครับ จากนั้นเมื่อเหรียญที่ได้มารายได้ที่ได้กลับมานะครับ มันจะสร้างรายได้มหาศาล ถูกป่ะฮะ และนำไปทำอะไรครับ พัฒนาแพลตฟอร์ม e-commerce ให้กลายเป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มที่ต่อไปอนาคตข้างหน้าครับ เราสามารถรับทั้งลูกค้าตัวแทนหลาย ๆ คนเข้ามาในแพลตฟอร์มได้ กลายเป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มหรือว่าซูเปอร์แอปนะครับที่เขาพูดกัน เพราะการที่เรามีคนมหาศาลจะดิวธนาคารมาใช่เรื่องยากหรอ ไม่ใช่เลย ถูกไหมครับ ธนาคารอยากจะวิ่งเข้าหาเรามากกว่าครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราทำคือเราเริ่มต้นจากคำว่า e-commerce นะครับเริ่มต้นยังไงก็ได้นะตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือ ณตอนนี้ทำยังไงก็ได้เพื่อให้เรามีเหรียญฟรีอะครับ ในกระเป๋าเรามากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะเพื่อนำไปสร้างมูลค่านะครับและผลิตเหรียญออกมาในอนาคตขึ้นมาข้างหน้าให้ได้นั่นเอง นี่คือหน้าที่ของเรามีแค่นี้ครับและสังเกตเห็นไหมครับว่าบริษัทไม่ได้มีการลงทุนเป็นแสนเป็นล้าน สูงสุดกี่บาทฮะ 1,690นะ สูงสุดแล้วนะ 1,690 บาทนะครับอันนี้คือแค่นั้นจริงๆนะครับสังเกตเห็นว่าอะไรครับเราไม่ได้ต้องการเงินมหาศาล เพราะ เราก็มีมหาศาลเหมือนกัน ถูกไหมครับเราก็มีแล้ววันนี้สิ่งที่ไอ้พูดทั้งหมดมันดูโคตรเพ้อเจ้อถ้าไอ้ทำคนเดียว แต่วันนี้สิ่งที่ไอ้มีไอ้มีพี่แก้วครับ ไอ้มีพี่แก้วไอ้มีคนที่ผมครับ ไอ้มีคนที่พร้อมสนับสนุนทุกๆความคิดของไอ้ ทุกๆความคิดของทีมงานให้มันกลายเป็นจริงได้ วันนี้ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดดูเพ้อเจ้อมากเลยถ้าไม่มีทุนครับ มันทำไม่ได้ครับมันไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้ครับจะเป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มใครๆก็พูดได้ครับ แต่พูดแล้วเขามีทุนทำไหมแต่เรามีครับ นี่สิ่งสำคัญนะครับเราพูดแล้วเราทำได้เพราะเรามี เราไปต่อในทุกๆส่วนได้เพราะเรามี ไอ้มีคนสนับสนุนอยู่ข้างหลังครับ นะคนที่เป็นทั้ง partner เป็นทั้งแบบพี่เป็นทั้งบางทีก็เป็นเหมือนแม่นะที่คอยสอน นะครับแล้วทุกครั้งก็จะมีไอเดียที่คุยกันแล้วจูนกันตรงตลอดนะครับและเป็นคนที่คอยสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างให้ วันนี้ก็อยู่ข้างหลังนี่แหละครับแล้วทุกคนก็จะได้พบนะฮะแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับก็ขอเชิญพี่แก้วครับผมดร.ปิยศนีปราสาททองสมหรือไทยปราณีครับ